กราบสบายดี สบายดี ทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาหมู่ครูเบิดทุกคนทุกคนเนาะ วันนี้ก็พบกับตุชิตอีกแล้วเนาะกับทีมงานค่ายเดค่ายเดขี้แกบเนาะอ่า สบายดีอีกเพียงหนึ่งเด้อในหนึ่งอ่าหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าคนเนาะ อ่าสบายดีทุกคน สบายดีมื้อนี้เป็นจังไดมื้อนี้เนาะ How are you today เป็นจังไดเด้สบายดีบ่ Good morning เด้อเบิดทุกคน Xin chào anh em เนาะอ่า hôm nay sức khỏe không เป็นจังไดเด้แข็งแรงบ่มื้อนี้เนาะสบายดีบ่อ่า มื้อนี้ก็ ตุชิต ออกมาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิด สุขุสุคนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ ทำอิฐก็คิดว่าจะไปหาบ้านพี่เกษาแล้วก็พี่สมบัติเนาะ แต่ว่า ก็ เบิ่งแล้วก็อาจจะอ่า จะบ่ได้ไปเนาะบางทีก็เนาะทุกคนก็ขอโทษนำหลายๆเนาะ อ่าขอโทษเนาะขอโทษนะ พี่เกษาพี่สมบัตินำเนาะแล้วก็ ทุกคนที่ คอมเมนต์มาว่าว่าถ้าเบิ่งอยู่หั่นแหละว่าให้ไปเนาะแต่ว่า บ่ได้ไป ย้อนว่า ติดภารกิจหรือว่า ติด เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า อ่าทาง บัญชีเฮากะมีงานเข้ากะทันหันหรือว่าเฮ็ดเวียกเนาะ อีกอย่างอ่ารถ รถก็จะอ่าจะไม่อยู่เนาะทุกคนก็จะรถก็จะเอาไปส่งข้าว พ่อของตุสิตจะเอาไปส่งข้าวก็เลยไม่มีรถไปอีกอย่างเนาะ ข้าววันนี้ข้าวข้าวเยอะเนาะ วันนี้ข้าวเยอะ บางทีก็ อาจจะบ่ได้ไปเนาะทุกคนบางทีอา อาจจะเป็นอ่าจะเป็นมือหนาเนาะก็ ขอโทษนำเนาะเพราะว่าอยากไปอยู่ทุกคนอยากไปอยู่แต่ว่าติดภารกิจก็ ขอโทษหลายๆเนาะมื้อนี้ก็แต่งตัวบ่สุภาพนี่เพราะว่าอยู่โรงสีเนาะทุกคนอยู่โรงสีขี้ฝุ่นหลาย ขี้ฝุ่นนี่หลายมันกลัวฮอตอ่า ยิ่งกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อีกทุกคน หูตาดังนี่บ่ได้ยั้งเนาะถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้นะเนาะ อ่า ถ้าไม่ทำอย่างนี้อยู่ไม่ได้เนาะโรงสีเนาะอ่า เดี๋ยวอ่า ไปดูชิดเนาะจะพาไปเบิ่งจะพาไปอ่ารีวิวแล้วก็จะพาไปเบิ่งว่า เป็นอย่างเขาจังบ่ได้ไปมื้อนี้เนาะก็ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสองเนาะยี่สิบสองเมษา เป็นวันอ่าเป็นมื้อที่ขึ้นบ้านใหม่ของอ่าพี่สมบัติกับพี่เกษาแต่ว่า อาจจะบ่ได้ไปเนาะเบิ่งแล้วก็ เพราะว่าเราติดธุระแน่ก็ คาดว่าจะไปอ่าตามหลังหมู่ อาจจะบ่แม่นมื้อนี้แต่จะเป็นมื้อหน้าเนาะทุกคนเนาะก็จะไปยินดีย้อนหลังว่าซะเอาเดี๋ยวอ่าจะพาไปเบิ่งจะพาไปเบิ่งว่า ทีมงานใครดีเฮาเฮ็ดเวียกนั่นใดเนาะอ่าแต่ละมื้อเลยว่าเอาเข้าขึ้นรถจังใดเนาะเฮ็ดเวียกจังใดครับอยู่ในโรงสีนี้เขาอยากไปอยู่เนาะอ่า ซอยเหลือคนซอยคนทุกข์ยากเขาก็อยากไปถ่ายทำหรือว่าอยากไปซอยเล็กๆน้อยๆก็อยากไปอยู่แต่ว่าเวลาเขาเนาะโอกาสเขาก็ บางทีเขาอาจจะมีบ่หลายเขาบ่มีเวลาในเขาก็ปะ เราก็ทิ้งตรงนี้ไม่ได้เนาะว่าเป็น เป็นงานของเรา ว่าเขาก็เฮ็ดเวียกน้ำเพิ่นเนาะเอาเงินเดือนน้ำเพิ่นเพราะว่าเขาก็ปะอยู่บ่นี้บ่ได้เขาก็จะเป็นต้องเฮ็ดเนาะนอกจากว่าเขาว่างอะไรแล้วเขาจังไปเนาะทุกคนเนาะนอกจากว่าวันไหนที่ไม่มีงานว่าง เราก็จะไปได้เนาะเราก็จะจะรวมตัวกันเราเราก็จะคุยกันว่าเออวันนี้เราจะเราจะเราอยากจะไปช่วยใครเราอยากจะไปเยี่ยมยามใครเราอยากจะไปดูใครเนาะทุกคนอ้าวบ่เว้าหลายยายห่าง บ่ให้เสียนาฬิกาเนาะเพื่อกันเพื่อบ่เป็นการเสียนาฬิกาเดี๋ยวไปซิจะพาไปเบิ่งเลยเนาะไปเบิ่งนำกัน ฮัลโหลสบายดีทุกคนสวัสดีสวัสดี ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ How are you today ยังไงเด้มื้อนี้สบายดีบ่สบายดีเด้อ สินเจ้าไอ้แง้มสินเจ้า ทักบ้านเด้อสบายดีเบิดสุขุสุขคนเนาะอ่าอันนี้ก็ แต่ว่าตุชิจะพามาเบิ่งเนาะ อ่านี่ก็จะเป็นอ่าตู้พ่วงเนาะตู้พ่วง ตู้พ่วงแล้วก็ตู้ใต้เนาะจะประจำการอยู่โรงสีเนาะตู้ยุงเพิ่นตู้ยงเพิ่นจะอยู่หน้าเพิ่นเนาะว่างๆเพิ่นก็ ถ้ามีงานใหญ่ๆเนาะเพิ่นก็ จะเข้ามาซอยเป็นบางครั้งบางคราวเนาะตู้ยุงเนาะอ่า ยกตัวอย่างว่าถ้ามีเกิดกรณีโรงสีพังบ่โรงสีเพบ่เพิ่นก็จะมาแปลงซอยเนาะทุกคนเนาะ ก็จะอ่ามาซ่อม ซ่อมซอยเพราะว่า อ่าส่วนใหญ่แล้วอ่าทุกพ่วงครับทุกใต้ที่ก็จะซ่อมไม่เป็นเท่าไหร่เนาะกขอโทษนำกับเสียงที่รบกวนเด้อทุกคนเพราะว่าโรงสีจะเสียงดังแน่น้อยนึงเนาะเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเขาจะเป็นเครื่องจักรเนาะทุกคน อ่าตอนนี้ก็เป็นที่จะพามาเบิ่งอ่า ทุกพ่วงเนาะอ่า สบายดีตู้เอ้ย สบายดี เอฟ ซี ในหนึ่งพันเก้าร้อยคนแน่ เมื่อนี้สิได้ไปอยู่บ่บ้านพี่เกษานี่
จังว่าเนี่ย เอาเป็นไรเขาเขาอยู่นี่
เพราะจักสิได้ไปหรือบ่เฮาเนาะ
เออต้องไปต้องไป
กับจะบอก เอฟ ซี แล้วว่าอาจจะเป็นอาจจะได้ไป ไปวันหลังว่ะ
โดยโดย
อาจจะไปยินดีน้ำเพิ่นวันหลังเนาะเฮาเนาะ
โดยโดย
อ่ามื้อนี้มื้อนี้เอาขึ้นบ่มื้อนี้นะตู้เออเอาเข้าขึ้นบ่
เอาคนรถมาเลยนะ
เออจักสอบอะนะ สี่สิบบ่
สี่สิบสี่สอบ
สี่สิบสอบกับห้ำห้าสอบ อ่าจะพาไปเบิ่งแน่ ข้าวนี่จักโลนี่หนึ่งกระสอบนี่มันมีมันมีกี่กิโล
ห้าสิบโล
อ๋ออ่าสวัสดีตู้ใต้เนาะสบายดี อ่า อ่าก็มาออกมาบอก เอฟ ซี เนาะว่า เขาอาจจะไม่ได้ไปอ่าบ้านพี่สมบัติหรือว่าพี่เกษาเพราะว่าเขาติดธุระเนาะมันนี่เนาะตู้เนาะ เขาติดธุระหลายเพราะว่าเพราะว่าเขาเขายังสีบเบิดยังหลายเนาะตู้เนาะ เพราะว่า ปกติคิดว่าวันเสาร์เขาจะจะไม่มีข้าวเนาะแต่มันกะ มันว่าไม่ได้เนาะเวียงเขาเนาะแต่เขากะปะหรือว่าทิมบอลนี่บ่ได้นะตู้ ก็เลยออกมาบอก เอฟ ซี ว่าอาจจะเป็นวันหลังเขาอาจจะได้ไปตามหลังเนาะตู้เนาะ เอามื่อนี้เอาเข้าคุณจะสอบตู้
ไหนค่ะ
อ่านเจ้ากับโมโหเนาะอ่า อ่าทั้งแม่ทั้งแม่คอยเนาะหรือว่าเจ้าของโรงสีมันก็บอกแล้วว่า มื่อนี้เขาจะเอาขึ้นสี่สิบกระสอบ อ่าสี่สิบกระสอบเอาสี่สิบกระสอบกระสอบหนึ่งมันถูกกี่กิโลนี่ตู้
ห้าสิบ
ห้าสิบบ่เอาเอาแมสออกมันมันบ่ได้ยินเวลาจะว่า
ห้าสิบกิโลเนาะ
ห้าสิบกิโลเนาะอ่าเดี๋ยวเขาจะพาอ่าพ่อแม่พี่น้องว่า เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามเขามาเบิ่งว่าเวลาเขาเห็นเรียกเห็นงานแน่เนาะเพราะว่าเขาก็อยากไปอยู่เนาะอ่าหลักๆอยากไปอยู่สายบุญเพื่ออยากไปซอยเหลือคนอยู่แต่เขาบ่มีเวลาเนาะตัวเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาเพิ่นมาเบิ่งน้ำกันเนาะ เอาเฮ็ดเรียกจังไหนเนาะ อ่า อ่าเดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาเบิ่งน้ำกัน อ่าแบบคร่าวๆเนาะ พักสองสามนาทีเดี๋ยวตุชิตก็จะไปอ่าแบกข้าวช่วยทีมงานเราเนาะเพราะว่า ตุชิตก็เฮ็ด เฮ็ดทุกอย่างอ่าเพื่อนกับอ่า ตู้ใต้ตู้กวางเฮ็ดเนาะแต่ก็ตู้มีเฮ็ด เฮ็ดเหมือนกันทุกอย่างเนาะ เหมือนเป็นลูกจ้างคนหนึ่งเนาะตุชิตกันเนาะอ่า แอบเพราะว่า เพราะว่าทำไมเราถึงอ่า ถึงไปไม่ได้เนาะทุกคนเพราะว่านี่เรา เราต้องสีข้าวเปลือก เพื่อให้เป็นข้าวสารแล้วเราก็จะ เอาไปขายหรือว่าเอาไปส่ง เข้าอ่าตลาดทุกคนเพราะว่า ถ้าเราไปเนาะมันอ่า เราจะอ่าส่งข้าวไม่ทันหรือว่าเขาจะส่งข้าวบ่ทันเลยกะ เจ้าของลูกสีเพิ่นก็อาจจะอ่า เสียรายได้เนาะเพิ่นเขาก็เลยอ่าเลือกเลือกที่จะบ่ไปเพราะว่า เขาก็ บ่อยากให้เพิ่นเสียรายได้เนาะเขาก็อยากช่วยเพิ่นเต็มที่เนาะ อ่ามาเบิ่งน้ำกันเนาะอ่า นับน้ำเด้อนับเด้อนะสี่สิบกระสอบตู้อ่า นี่มาเบิ่งน้ำกันเนาะทุกคนเนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้ออ่า อ่า สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีวันเสาร์ทุกคนมื้อนี้ก็เป็นวันวันพักผ่อนของหลายๆคนเนาะที่เฮ็ดเวียกอ่า ในอ่าบริษัทหรือว่าโรงจักรโรงงานต่างๆแต่ ทีมงานเฮาหรือว่าทางเฮากะ บ่ว่าจะเป็นวันเสาร์ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์พวกเราก็ไม่ได้พักเนาะเพราะว่า เป็นงานแบบนี้ประจำเนาะนอกจากว่าอ่าบน วันไหนไม่มีข้าวหรือว่าบ่มีข้าวสีแหละเราจะได้พักผ่อนเนาะอ่า อะไรก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาเด้อทีมงาน ค่ายดีค่ายดีเนาะแล้วก็ ทางทีมงานค่ายดีเฮากะ ฝากความคิดฮอดคิดถึงนำเบิดทุกคนเด้อ ฮะ
ตัวยงกับว่าซอยว่ะ
ตุยุงจักไปใส่ บ่แม่นอยู่หน้าพุ่นบ่ อีกอย่างก็ ทางทีมงานเฮากะ ยังบ่มีรายได้นำช่อง YouTube ว่าสันสาเนาะทุกคนอ่า ก็ ก็เลยอ่าเฮ็ดเวียกเนาะเพื่อ ได้เงินได้ตังค์หรือว่าส่วนหนึ่งเฮาก็จะแบ่งแล้วก็ไปทำคลิปเนาะไปถ่าย แต่ละคอนเทนต์ไปถ่ายแต่ละคลิปเฮาก็ได้ใช้เงินเฮาเองเนาะได้ใช้ตังค์ตัวเองแล้วก็อ่าบางทีเฮาไปเราก็ไปเอาเอารถ รถรถของเจ้าของโรงสีเพิ่นไป เพิ่นก็อ่าใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันให้เราแล้ว เพิ่นก็ออกน้ำมันซอยเพิ่นก็สนับสนุนเฮาเนาะ เพื่ออยากให้เฮามีรายได้นำมาช่อง YouTube ขอบใจเบิดทุกคนเด้อที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะทุกคิดก็ได้อ่านตลอดเนาะ ถ้าว่าคอมเมนต์ใดที่บ่ได้ตอบ ตกหล่นไปก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ อ่าเนาะทุกคิดก็จะได้ปิดกล้องเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆ ทุกชิดก็จะได้อ่าย่อเข่าซอยทีมงานเฮาเนาะ จะได้ปิดกล้องก่อนเพราะว่าเข่ากระลายสอบเนาะเพราะว่าสี่สิบกระสอบ ว่าจะช่วยกันเนาะทุกคนเนาะขอบใจเด้อขอบใจทุกกำลังใจขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและติดตามคอยมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขหลายๆเด้อถ้าเฮามีโอกาส อ่าเฮ็ดในอ่าทุกๆสิ่งในคลิป ทุกๆคลิปหรือว่าเป็นสะพานบุญเนาะพวกเขาก็จะเฮ็ดให้เต็มที่เนาะเพื่อ ความสุขของทุกคนที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชมเฮา และผู้ที่ได้รับจากเฮา เฮาก็จะเฮ็ดให้เต็มที่เนาะทุกคนเนาะ ขอบใจหรือว่าขอบคุณ หลายๆ thank you very much เด้อชินอ่า cảm ơn nhiều ๆเนาะทุกคนถ้าเป็นภาษาเวียดก็ cảm ơn หลายๆว่าภาษาอังกฤษก็ thank you very much เนาะทุกคนอ่า ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ สุดท้ายท้ายสุดตุชิตก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อทุกคน